สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอาบอก quest ครับวัน April Fool Day นะครับแล้วก็อามาบอกวิธีการเล่นนะครับแต่ละด่านด้วยเนาะนะครับสำหรับอาเจ้าวัน April Fool Day นะครับอาเผื่อมีคนถามนะครับว่าเออแบบอาด่านแต่ละด่านนี่คือมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ คือมันก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าอามันตรงติงเราอ่ะท่านผู้ชมครับนะ เข้าใจใช่ไหมเออเอาอย่างเช่นด่านแรกนะครับ ด่านแรกก็คือเขาบอกว่าให้ทำ damage นะครับ ตามตัวเลขที่เขากำหนดให้นะครับ ก็คืออ่าถามว่าตัวเลขที่เขากำหนดให้นี่คือตรงไหนครับ ก็คืออ่าตรงอ่าตอนเข้าด่านนะครับ ตอนเข้าเข้าด่านเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับคือท่านผู้ชมจะเห็นอ่ามันเขียนรายรายละเอียดข้างหน้าว่าเออแบบตัวเลขบวกกันเท่านี้ได้เท่านี้นะ คือคุณต้องทำ damage อ่าได้เท่านี้นะ แต่ว่าเออพอผมไปเล่นปุ๊บนะ ใช่นะครับก็คือต้องทำ damage ตามที่เขากำหนดให้นะครับนะอ่านะครับเดี๋ยวเรามาบอกอาวิธีการเล่นด่านแรกกันเลยดีกว่าเนาะก็วิธีการเล่นด่านแรกนะครับสำหรับอาอาดัน April Fool Day นะครับก็คืออาให้ทำคะแนนนะครับตาม damage ตัวเลขที่เขากำหนดไว้ให้นะครับนะก็คือตัวเลขที่เขากำหนดไว้ให้ก็คือจะเป็นสี่ สี่นะครับแล้วก็มีจุดทศนิยมทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกันนะครับนะก็อ่าคือผมลองไปบวกคิดเลขมาแล้วแหละนะครับ ก็คือคิดในอ่าเครื่องคิดเลขนะครับ ก็อ่ากำหนดผลกำหนดที่ผมคิดได้ก็คือเป็นอ่าสี่สิบสี่นะครับจุดทศนิยมทั้งหมดอ่าประมาณ เจ็ด ตัวด้วยกันนะครับ ก็คืออ่าถ้าให้เล่นง่ายๆนะครับ ก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับเอาตัวละครไร้ธาตุนะครับลงไป สอง ตัวนะครับที่เป็นตัวละคร cross skill นะครับนะก็เอาลงไป สอง ตัวใช่ไหมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทำการใช้ skill cross skill นะครับ ก็ใช้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อาทำการตีบอสนะครับ ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับท่านผู้ชมก็จะอาผ่าน quest นี้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับอ่ะแล้วก็อ่าด่านที่สองนะครับด่านที่สองจะเป็นอ่าด่านอ่า Japan นะครับ ก็คืออ่าให้ท่านผู้ชมนะครับทำการ parry ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ก็วิธีการเล่นด่านที่สองก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าคลิปมันจบหรือยังนะครับนะ อ่ะโอเคครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นด่านที่สามนะครับ ด่านที่สามก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับกำจัด monster นะครับให้หมดนั่นเอง ครับก็ด่านที่สามก็เล่นง่ายๆนี่แหละนะครับ ก็คืออ่าให้ท่านผู้ชมไปกำจัด monster นะครับ ให้เสร็จเนาะนะครับนะ ก็ ด่านที่สามก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด่านที่สี่นะครับ ก็เป็นด่านสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นด่านอ่าวิ่งนะครับ ให้ถึงน้องยุยนะครับ ก็คืออ่าให้ท่านผู้ชมครับวิ่งอ่า กดอ่ากดวิ่งวิ่งอ่ะเออ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ ก็อ่าวิ่งให้ถึงน้องยุยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า อาร์ สี่ด่านนะครับของ อาร์ วัน April Fool Day นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู quest กันเลยดีกว่านะครับ ว่า quest เขาจะให้ทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ อา quest แรกนะครับถึง quest ที่สี่ก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับทำการ อา ผ่านด่านนะครับให้หมดแค่นั้นแหละนะครับ ก็ถ้าเคลียร์ด่านหมดแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ มากดรับอ่าเจ้าตรงนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดรับไปนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปเปลี่ยนอ่ารหัสก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรหัสรองของผมนะ ก็พอดีว่ารรหัสหลักอ่ะคือผมทำเสร็จแล้วนะครับนะอ่าเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรหัสกันนะครับนะ เดี๋ยวพาไปดูกาชาเนาะ อ่ะนะครับ ก็อยู่ในส่วนของหน้ากาชานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมไปกดรับไอ้ตรงคริสตัลตรงนั้นไปก่อนนะครับ ก็ถ้ากดรับเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ นี่นี่ไอ้ตรงที่อ่าติ๊กถูกอยู่นะครับนะอ่ะก็กดเข้ามานะครับท่านผู้ชมจะเห็นอ่าทั้งหมดสองกาชาด้วยกันนะครับ ก็คืออ่าทางบันไดนะครับเขาจะให้กดแค่กาชาเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คืออ่าน่าจะเป็นการันตีแค่ตัวเดียวมั้งนะครับ ก็คือการันตีตั้งตั้งแต่ตัวสี่ดาวนะครับขึ้นไปนะครับ ก็คืออ่าตู้แรกนะครับจะเป็นตู้ของอาริสเปตนะครับ ก็หน้าตู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ตู้ต่อไปก็จะเป็นตู้ของซิอ่าซิซิก้านะครับอืมประมาณนี้นะครับ ก็อ่ามี <laughs> มีขายของอีกแล้วนะครับนะสำหรับบันไดเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าตู้นะครับวัน April Fool Day นะครับ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมจะกดน้องซิซิก้าก็แล้วกันเนาะนะครับ เพราะว่าน้องน่ารักนะครับไป let's go อันนี้คือสี่ดาวนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย นะ อ่าโอเคครับ ก็ น้องซ้ำไหมซ้ำ เฮ้ย ไม่ซ้ำสิ อันนี้อ่าเป็นน้องซิซิก้านะครับ ตัวละครครบรอบหนึ่งปีนะครับ ของทางเกมเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับอ่าตู้วัน April Fool Day นะครับ ก็อ่าถามว่ากาชาหายไหมมันมันก็ไม่หายนะครับเอ่อไอสำหรับ กาชาที่เรากดไปก็คือเป็นกาชาของน้องซิซิซิก้าถูกไหมก็คือกาชานั้นจะหายไปนะครับ แต่ว่ากาชาลิซเบธนะครับจะไม่หายไปนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่หายไปครับ ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับ ก็อ่าเดี๋ยวเรามากดตู้นะครับ ตู้นี้กันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวขอไปดูเอฟเฟกต์แอนิเมชัน skill กันก่อนเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก็เผื่อใครลืมนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะได้บอกเลยนะครับนะ ก็อ่าเป็นตู้ที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมเหมือนกันนะครับ ก็คืออาถือถือปืนไปโรงเรียนนะท่านผู้ชมครับ <laughs> โอเคนะ <coughs> รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับ ซูมไกลมาก อ่ะโอเค ก็อ่ามาดูที่ skill อาสนะก่อนนะครับ ก็เมื่อนักวันใช้ skill น้องก็จะอ่าเป็นยังไงดี <laughs> ลืม ลืมลืมลืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคครับ ท่านผู้ชมดูดิโคตรโหดเลย <laughs> ถือปืนไปโรงเรียนน่ะ แล้วยิงกาด <laughs> อ่านี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill อ่ะโอ้โห snipe <laughs> นะครับ อ่าดูที่ skill ของอาสนะนะครับ skill ของอาสนะก็คือเมื่อทำการใช้ skill นะครับ จะทำการโจมตีปกติเลยนะครับ ถ้าทำการผลักตัวละครนะครับ ตัวละครนั้นจะได้รับ อาร์ เอ็ม พี นะครับ หรือว่าการฟื้นฟู เอ็ม พี เนาะนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ ของอลิสก็เหมือนกันนะครับนะ อ่า แล้วก็อาตู้นี้นะครับ เมื่ออัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะมีอาฟื้นฟู อาร์ เอช พี นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี นะครับ ทั้งทีมนะครับ คือตอนแรกผมบอกว่าแค่แค่ตัวละครตัวนี้ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าอ่ามันเป็นการฟื้นฟูทางทีมนะครับ ถ้าอัพเลเวลหนึ่งร้อยเนาะนะครับ การสถานะก็จะเป็นอ่ากัน กันอะไรวะ กันพิษนะครับ เออ โอเคนะครับทำไม <laughs> ลืมเนาะนะครับ แล้วก็ลิงก์นี่เป็นลิงก์โจมตีนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ดีเนาะนะครับ ก็อ่าเป็นสาวห้าวนะครับ เออโตแล้วเนาะนะครับนะ <laughs> รู้ไหมท่านผู้ชมครับผม <laughs> สงสารโตะนะ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากดตู้นี้กันดีกว่านะครับ ก็ตู้นี้นะครับก็เป็นตู้สเต็ปเนาะนะครับ ก็อ่า เน็ตหมุนครับอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของอาวุธก่อนนะครับ อาวุธนะครับก็จะเป็นอ่าโอ้โห อาวุธนี้นักเลงของแท้ <laughs> แต่ว่าทำไมของ อาซึนะมันจิ้มลิงเนาะ อาริก็จิ้มลิงเหมือนกันนี่หว่าโอเคครับ ก็อ่า เมื่อใส่ให้ตัวละครธาตุดินนะครับ แล้วก็ทำการอ่า support parry เหรอ ก็คือ เอ็ม พี มันจะรีนะครับ ของอลิสก็เช่นกันเนาะนะครับ ก็โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตู้รีธาตุดินมาด้วยนะครับ ก็ตู้รีธาตุดินธาตุดินนะครับลินอีกแล้วอ่านะครับ ก็อ่ามีตัวไหนคุ้มไหมก็ตัวนี้นะครับ คุ้มนะครับ แค่นี้แหละนะครับท่านผู้ชมครับเนาะโอเคนะครับ ก็ <laughs> ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ คือ ไม่ได้มาเปิดกาชาในคลิปบ่อยแล้วนะครับก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะบันไดครับ ขอนะครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมกูว่าแล้ว <laughs> ไม่นะ อ่ะโอเคนะครับก็เอ่อ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับก็เอ่ออืม คือ ผมขอบอกตรงๆเลยนะ ก็คืออ่าตั้งแต่ตู้ไอเนี้ยมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ สอง สองสองตู้นี้มานะ ไม่เคยได้เลยนะครับ แต่ว่าผมได้ ตู้นี้นะ <laughs> อยากได้ อยากเอาไปทำแรง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เนาะนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับ ของเกม SAOMD เอาไว้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับซื้อเกมครับผม อยากได้